นะเผาขยะยามมื้อเช้าพี่น้อง ขี่ตะเว็นทันได้ขึ้นตั๊วนั่น 7 โมงละมื้อนี่ ตัวสิแล้ว ก็เบิ่งคลิปหมู่ไปนำหั้นนะพี่น้อง ดูคลิปช่วยเพื่อนไปด้วย ตื่นมาตี 3 มั้งวันนี้ เพราะว่าเป็นเวลาปกติที่เราตื่นอยู่แล้วไง <coughs> ตื่นแล้วก็มาทำความสะอาดบ้าน ชงนมให้แมวน้อย แมวน้อยเยอะ เขากินนมขวดไง แล้วก็ต้องชงเรียงตัวเรียงตัว แล้วก็เช็ดตาหยอดตาทุกตัวนะ ไม่ใช่ว่านี่ กว่าจะเสร็จก็ปาไป 2 ชั่วโมงแล้ว แล้วจากนั้นเราก็จะทำความสะอาดบ้านทันตัว แล้วก็นี่แหละ จนกว่าขั้นตอนสุดท้ายก็มาเผาขยะนี่แหละ นี่แหละ ไอ้ชีวิตประจำวันข่อยพี่น้อง ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาให้กำลังใจก็ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ เฮาก็บ่มีอีหยัง <coughs> ที่น่าสนใจดอก มีแต่ชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละ เพื่อนๆ ที่ตามกันมานานก็จะรู้เนาะ เขาจะเข้ามาทักทายโน่นนี่นั่นกันเฉยๆ แหละเนาะ เพราะเราไม่มีอะไรแปลกใหม่ ที่จะนำเสนอ เราทำตามที่เราถนัดเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ ดีที่สุด <coughs> ดังบ่ดังก็ซ่างมันเถอะพี่น้อง เฮาก็ทำไปเรื่อยๆ เราทำมีความสุขละ เราไม่ได้เอามาเร่งตัวเองเนาะ ถ้าทำงานเหนื่อยๆ หน่อย ออกมาเล่นกับหมาอย่างนี้ เราก็รีบถ่ายคลิปไว้ คลิปไว้เยอะๆ แล้วเรามีความสุขไงพี่น้อง มีความสุขที่อัปโหลดตลอด แบบว่า เราไม่ได้ว่าใครที่จะดูไม่มาดูเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่ใคร นานๆ มาที เราก็ดีใจพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องมาหาเราทุกคลิป ไม่ต้องเกรงใจนะพี่น้องเด้อ ไม่ต้องเกรงใจกันนะ ว่าเดี๋ยวไม่มาโน่นนี่ไม่ เราไม่คิดอย่างนั้นนะ แล้วแต่ คือใครมาเราก็ไปแค่นั้นแหละ เราก็ไม่ได้ว่าใครเนาะ ความสุขใคร ใครอยากลงเยอะแค่ไหนก็ลงไปเถอะพี่น้อง มันเป็นช่องเรา ลงไปเถอะ ใครไม่ดูเขาก็เลื่อนผ่านเนาะ นี่แหละ อู้ย มันก็เริ่มไอ้นี่ มันก็ยังหนาวคือเก่าพี่น้อง แต่ที่อื่นเขาเห็นเขาไปหาเก็บไอ้กระเทียมป่า ผักป่ากินละเด้พี่น้อง ทางเยอรมัน เยอรมัน หรือว่าประเทศอีหยังอื่นๆ น่ะ เขาเจ้าอุ่นขึ้นละมั้งเนาะ เพราะว่ามันมีต้นไม้เขียวๆ ขึ้นแล้ว มันมีผักสีเขียวขึ้นแล้ว โอ้ มันน่าสนุกนี่แหละ เดี๋ยวหลังหิมะนี่แหละ เป็นเวลาที่น่าสนุก เพราะเราจะได้เก็บผักป่า เก็บเห็ด เก็บอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละพี่น้อง มันเป็นช่วงที่สนุกมากเลย ของข่อยกะ อยู่หม่องหั้นพี่น้อง อยู่หม่องอัน กะคุแหล่ๆ พุ้นนะ ไอ้กระเทียมป่าข่อย ปีนี้สิเกิดบ่วุ ปีกายกินสนั่นหวั่นไหวเลย ง้างฮอดต้นมันไปทางใดบุ เอาไปปลูกด้านหน้า โอ้ ด้านหน้าก็มีบ่อึดพี่น้อง เออ ด้านหน้าก็มี ข่อยอยากให้มันไปอยู่อันโซนเดียวกันน่ะนะ แต่ว่ามันก็มีไปทั่วล่ะ เพราะว่ามันเป็นป่าเนาะพี่น้องเนาะ เช้านี้ก็พูดคุยตามประสาเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะเครื่องบิน นั่นแหละเครื่องบินอยู่ตรงหลังไอ้ภูเขาน่ะนะ หลังภูเขาบ้านฉันน่ะ เพราะว่าถนนมันจะไปทางนี้ใช่ไหม อ้อมมาตรงนี้ อ้อมมาตรงนี้ อ้อม อ้อม อ้อมมาตรงนี้นะ ทางโน้นมันก็จะเป็นเมืองใหม่เนาะ แล้วมันก็ไปทางโน้น ก็กลับไปเมืองเดิมเราอยู่ตรงโน้น อันนี้เมืองใหม่นะ เรามาอยู่เมืองใหม่ <coughs> โอ้ย อยู่ไปอยู่มาก็จะ 2 ปีแล้วเนาะ ปีกว่าเนาะ เออ ปี 1 ปี 2 3 2 4 2 5 เออ นี่ใกล้จะ 2 นะ เห็นไหม อยู่แบบลืมๆ ก็ยัง เวลามันก็ผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ เออ ซื้อบ้านหลังนี้ได้ครบ 1 ปีกับอีก 6 7 เดือน สิงหา กันยา ตุลา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา 1 ปีกับ 7 เดือน ใกล้สิ 2 ปีแล้วพี่น้อง สิงหาพุ้นละ ครบ 2 ปี เห็นไหม อยู่แบบทิ้งๆ ขว้างๆ ไปมันก็ <laughs> เออ อยู่ไปแบบวันๆ มันก็เวลามันก็ไวเนาะพี่น้องเนาะ เออ ดี เรายังทำอะไรไม่เสร็จเลย อยากของบ้านเดิมยังจัดไม่ถูกระบบเลย เลยอยากจะขายบ้านอีกแล้ว <laughs> ก็พอดีกว่าจะได้ขายนั่นแหละ ก็อีก 3-4 ปีข้างหน้านั่นแหละ ถ้ามันเสร็จนะ ฉันคิดว่ามันไม่เสร็จหรอก เออ เพราะว่าดูสิ เพราะเราไม่มีเงินพี่น้อง เราไม่มีเงินซ่อมแซมมันก็ไม่เสร็จ อู้ อย่างตรงนั้นเป็นหลุมลึกน่ากลัวมากเลยนะพี่น้อง สันติเบิ่งเด้อ ตรงที่ต้นไม้ใช่ไหม มองเห็นชัดขึ้น นั่นๆๆ ตรงที่ต้นไม้ล้มน่ะ ลึกเท่าหัวฉันเลยนะพี่น้อง มันลงไปไม่ได้เลยนะ ตรงพื้นที่เราเห็นอย่างนี้เหมือนจะไม่ลึก แต่เราไปสัมผัสตรงนั้นเราเดินไป โอ้โห ลึกมาก ลึก ลึกจนกว่า จนเราคิดว่าเราไม่มีเงินที่จะถมน่ะ ก็เลยแกพยายามจะ เออ เราเก็บเงินกันแล้วเราก็จะดันต้นไม้ที่พังๆ นี่เข้าไปในหลุมนั่นแหละ เออ แล้วก็จะเอาดินเอาหินมาถมทีหลังน่ะ แล้วถึงจะขายบ้านได้ แต่กว่าจะถึงเหตุการณ์นั้นน่ะ เงินมาจากไหนก่อน <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไปเรื่อยๆ พี่น้อง เราทำไม่เสร็จ เราก็ทำตัวบ้าน ทำข้างบ้านให้มันดูดีก่อน แล้วทีนี้เราค่อยมาเคลียร์ทีหลังตรงนี้ ฉันบอกอยู่ว่า เออ ฝรั่งทำไมเขามาลงทุนกับบ้าน เพราะมันคุ้ม แกบอกเพราะมันคุ้ม เออ ก็ปล่อยเขา เพราะเขาหาเงินเนาะพี่น้องเนาะ ฉันบอกให้เก็บเงินก็เก็บนิดหน่อย แต่ว่าเอามาลงทุนกับบ้านดีกว่า แกบอกเออก็ตามใจแกเรามันคิดคนละอย่าง แต่เราสวนเขาไม่ได้เพราะเราไม่ได้หาเงิน มันเป็น ของเขาเราก็ปล่อยเขาไป เราขัดอะไรที่ขัดไม่ได้ก็ปล่อยไปนะพี่น้องเนาะ เออถ้างั้นเราจะอยู่ลำบาก แต่มันก็ไม่ได้ทำร้ายจิตใจเราหรอก แต่ว่า เออเขาอาจจะ เป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็ปล่อยเขาไปเขาอยู่ประเทศเขานี่เนาะเออ ก็เหมือนกับบ้านหลังเดิม ถ้าเราลงทุนไปเราก็ได้คืนมาเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วเราก็เอามาลงทุนตรงนี้แหละ บ้านหลังนี้เนาะเราก็ดูไปเพราะฉันน่ะ ฉันอยากจะไปจากตรงนี้แล้วฉันอยากจะไปอยู่ใกล้น้ำทีนี้ยอพออยู่ในป่า ฉันก็อยากไปอยู่ในน้ำทีนี้ <laughs> เลือกครึ่งบกครึ่งน้ำให้ฉันหน่อยทีนี้ ฉันไปอยู่ในเมืองแล้วก็เป็นเมืองแล้วก็ในเมืองน่ะอยู่มาแล้ว รอบด้านบ้านหลังใหญ่ด้วยในบ้านในเมืองน่ะ สะดวกสบายทุกอย่างเออแต่ฉันก็เบื่อทีนี้ ฉันอยู่ไม่ได้เพราะฉันมีปัญหาส่วนตัวเกี่ยวว่า เออ ฉันสูญเสียหมา ฉันก็อยู่ต่อไม่ได้หมาที่ฉันรักที่สุดนั่นแหละ แบบมันมองไปทางไหนมันก็ซึมเศร้าไปหมดเลย และแกก็มาซื้อบ้านในป่าให้ ก็บอกเออ มันก็จะได้บรรยากาศมันก็จะได้คล้ายๆกับเมืองไทย สภาพแวดล้อมมาเนาะที่ว่ามีป่ามีเห็ดมีอะไรให้เธอกินอย่างเงี้ย มีอะไรให้เธอเก็บเธอจะได้ไม่รู้สึกเบื่อ เพราะว่าอยู่ในเมืองน่ะ ฉันก็บอกเออพาฉันไปในป่าหาเห็ดหน่อย แกก็พาออกมาครั้งหนึ่งแล้วแกก็ไม่ชอบอะเนาะ แกแบบร้อนแกโน่นนี่นั่น แกก็ไม่เอามาลงแมลง แกก็ไม่อยากให้ไป แล้วตอนเราก็ไม่มองไม่เห็นไม่รู้เห็ดตอนนั้นนะเนาะ ก็เลยหงุดหงิดก็เลย มันไม่มีความสุขแกก็เลยเออเลือกเอาบ้านหลังไหนเธออยากได้ ฉันก็เลือกบ้านหลังนี้พี่น้อง พอเลือกมาแล้วทีนี้ เพราะว่าตอนนั้นไม่ใช่ว่าเราอยากได้พื้นที่เยอะเราไม่ได้เหมือนเมืองไทยเนาะมีเยอะยิ่งดี แต่นี้ไม่ใช่ไงพี่น้อง มีเยอะยิ่งภาษีเยอะ และทีนี้ฉันก็ ช่วงนั้นอ่ะ มันบ้านใหญ่บ้านสวยเยอะ แต่ว่า ฉันชอบในป่า ซึ่งขณะนั้นน่ะ ช่วงใกล้ๆจะหนาวนี่แหละ มันร้อนจะไปหาหนาวนั่นแหละ ฉันต้องรีบย้ายก่อนหิมะไง ฉันก็เลยได้บ้านหลังนี้พี่น้อง อันที่จริงน่ะนะ ก็เลยอ่ะเอาไปก่อนวะ แต่มันก็ไม่ได้แย่นะ มันมีเห็ดมีอะไรกินมีป่า มันฉันพอจะเดินได้คลายเครียดเอออะเลือก พอเลือกไปอยู่มา ประมาณ5 เดือน เฮ้ยฉันไม่อยากอยู่แล้วว่ะ เราจะเห็นข้อบกพร่องในเราจะเห็นข้อเสียของบ้านหลังนี้เนาะ ทั้งที่ดินนะตรงนั้นเสียหายมหาศาล <laughs> มันยุบลงแล้วน้ำหน้าฝนนะน้ำมันจะไหลมาที่เราจาก ที่คนนั้นที่คนนี้มารวมที่เราแต่ดีตรงนี้ที่มันสูง แต่ตรงนั้นของเขาน่ะ มันต่ำ แล้วเราจะเปลี่ยนทิศทางน้ำทีนี้แต่ว่ามันก็บอกผิดกฎหมาย แต่ว่าพวกเรามีวิธีทางออกอยู่ เราต้องเปลี่ยนแปลงจากตรงด้านหน้าโน่นค่อยๆให้มันไหลมาทั้งสองด้าน เออ จะมารวมที่เราได้ไง เราจะใช้แผนอย่างนั้นไง และทีนี้เรา แล้วก็บอกว่าอยู่ไปก่อนเนาะ เออ อะไรที่มันสร้างเพิ่มมูลค่าได้เราก็จะทำเพราะว่าเราซื้อที่นี่มันก็ ค่อนข้างจังหวะที่คนรู้จักด้วยแหละแบบว่าเขารู้จักมาเขาก็ เออ มันก็ถูกใจเราด้วย แบบว่าอันนั้นไหมเออแฟนก็บอกโอ้ไม่เอาไม่ชอบแต่ทีนี้คิดไปคิดมาเออฉันชอบนี่เลยว่ะแกก็เลยเอาตรงนี้ให้ฉัน เออ แต่ทีนี้เราคิดแล้ว อันนั้นก็เสีย อันนี้ก็เสีย แต่ความเจริญน่ะมีแน่นอน เพราะว่าหน้าบ้านฉันน่ะเป็นห้างเป็นอะไรทุกอย่าง1 นาทีเท่านั้นที่จะไปในเมือง เพราะว่าเมืองนี้นะมันเป็นเมืองเล็กแต่ว่าเป็นเมืองที่สงบมาก เป็นเมืองแต่คนพื้นที่อยู่ ซึ่งเป็นเมืองเก่าของสามีแล้วที่เขาเกิดอยู่เมืองนี้ นั่นแหละ แล้วก็คุ้นเคยอยู่เขาก็คุ้นเคยเขาบอกเขาคุ้นเคยเนาะและทีนี้ก็ฝั่งนั้นจะเป็นในเมือง ฝั่งข้ามสะพานมานี่ก็เป็นป่าแบบนี้ เออ นั่นแหละพี่น้อง มันแปลกแต่ว่ามันก็ดีค่ะนะ นั่นแหละ แล้วก็พยายามปรับปรุงตอนนี้แล้วมันก็ไม่ได้เสร็จง่ายๆเนาะพี่น้องก็ทำไปเรื่อยๆเออเสร็จตอนไหนก็ขายตอนนั้นแหละ จริงๆแล้วก็นั่นแหละทำเรื่อยๆรอจนกว่าใกล้จะเกษียณพ่อใหญ่ใกล้จะเกษียณก็คิดว่าจะขายจะไม่ขายตอนนี้ไง เออ จะได้ไม่เปลี่ยนโน่นเนี่ยเอกสารมันวุ่นวายไม่เหมือนบ้านเราได้พี่น้องไม่เหมือนเมืองไทยนะอันนี้มันวุ่นจริง ๆ มันไม่ได้ทำปุ๊บเสร็จปั๊บแบบมันต้องโอ้โหนัดโน่นนัดนี่โอ้นู่นนั่นเลยโอ้สารพัดพี่น้อง เออวุ่นวาย นั่นแหละ ก็เลยเออเอาเวลาที่เราแบบให้มันหายเครียดที่สุดก่อนที่จะ เกษียณเนาะนั่นแหละเอาไปอยู่ที่บ้านหลังเล็ก ๆ ที่มันพื้นที่เยอะแต่หลังเล็ก เอ้ย พื้นที่ไม่เยอะ แต่ก็พออยู่อะไรนี้แต่นี่ไม่ไหว bye bye มันเยอะเกินไป